ครับรับแจ้งว่า มีแมวตกลงไปในท่อใน เสาหลังคาขนาด 4 มิลนะครับ ยาว 9 เมตร ลึกลงไปในดินอีกประมาณ 1 เมตร
เสา6 เมตร
เสา 6 เมตร ครับ
เสาก็ประมาณ 9 นิ้วกว่าในอ่ะ เราเอาอย่างเนี้ยเอาแก๊สเฉือแต่ทางนอกอ่ะ เฉือทางนอกแต่แม่ทะลุเข้าในอ่ะ ดีไหม แต่จะพึ่งทะลุไง แล้วมีตัวใหญ่
เดซิเบลเสียงมันอยู่แถวๆ
ไม่มีตัวใหญ่ เอาไม่ได้หรอกตัวใหญ่ หนาวจานเท่านู้น จาน7 นิ้วอ่ะ
เอาตัวใหญ่นะ
จานมันอ่ะ
เอาดอกใหญ่นะ
เอาดอกใหญ่มาซ้ำอีก
เอานั้นท่อออกดิคว้าท่อออกเนี่ย
เฮ้ยเอ๊ะนั่นเดี๋ยวเสียสายก่อน เสียสายเลย
ตัดเชือกมาด้วย
เอาช่างมาด้วยครับนี่ช่างหมดเลย
นี่แหละยังไม่ได้เลย
ผมได้ยัง โอ้ ได้แล้วนะ
ตรงนู้นอ่ะ
ได้แล้วครับ
ถ้ากับน้ำเปลี่ยนใช้กระบอก
บอกโอ้ดีมาก
ทั้งควันทั้งน้ำร้อน
มึงเล่นอะไรกับกูเนี่ย
เดี๋ยวเปิดห้องนี้
ถึงปะ
ตัดผ้าเฉียงมาด้วย
เปิดนี่เลยเอฟเปิดนี่เลย
เดี๋ยว
ขาดเลยเดี๋ยวงัด
เปิดอันเก่านี่เลยนะงัดออกเลย
เบาเบาเบาไม่ต้องแรงก็ได้ไม่ต้องแรงมาก
ให้ตัวมันชุ่มๆไปเลยฉีดเข้าไปข้างในเลยไหมล่ะ ให้ตัวมันชุ่มๆ
พอปะ ขนาดนี้พอไหม พอครับพอครับ
เมื่อกี้ไปเช็ค
ใส่กระเป๋าแล้วไหมเหรอ
อ่ะกบเสียบดิได้ไหม
ไม่มันต้องผ่าเอาตรงอันนี้ออกเลยพี่
เอาฝั่งนี้ฝั่งเดียว
เอารอยเดียวนะได้งัดเปิดตรงนี้
เดี๋ยวปะ
โอ้ยมือ ไม่ใช่เงา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห่วงเลยเหรอ
หลอดเลยโอ้โห
โดนไหมไฟโดนไหม
ไม่เดิน
ไม่เหลือแล้วมั้งไม่เหลือดิ
โดน
ไอ้นี่
มันจะตายขึ้นไปได้เป็นเล็ก
อนุบาลมันไปก่อน
เพราะตัวหนึ่งหมากัดตายมาหรอกมันต้องคมนะจับโยนข้ามรั้วแล้วมันจะ
ปีนทั่ว
ตกใจ
เขาบอกว่ามีคนอ่ะจับโยนเข้ามาบ้านเรา
ก็วันนั้นก็มาตัวหนึ่ง แล้วออกไปหมาจะหย่อยก็งับออกไป
อย่าพึ่งลูกมันตกใจอยู่มันจะกัดเอา